โอเค ด่านโล่งมาก แมตช์แรกผมบอกไว้ก่อนเลยนะผม ผมจะโง่นะครับ แมตช์แรกผมจะโง่มากๆ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยไว้ก่อนเลย นะ โอเคเจอละ หืม อะไร แม่สีช่อง ก็สวยดี แม่สีช่องก็สวยดี โอ้ไม่ได้เล่นนานแล้วเบอร์จัดอะจริงๆบางทีผมก็รู้สึกว่าผมจะตีเขาไม่ได้ด้วยซ้ำอะ มันเป็นอย่างนั้นจริงนะ มันเป็นอารมณ์แบบว่า เสียงหายใจ นั่นไง วายเฉียเอ้ย สามคนตรงนี้ เอ้าได้ดิ เออได้ดีได้ดี อยากรับแทนเพื่อนก็ให้ป้าก็ให้เขามา เขาอยากรับแทนเพื่อนนะ อิสระจากการจากตะขอผมยากครับผม โดนไปดีครับ อย่าเป็นคนรับแทนเพื่อน ก็ได้ก็ให้ได้ ไม่เคยห่วงอยู่แล้ว โอเคเขาน่าจะเห็นโทเทมไฟผมละ โอ้ทำไมปั่นเร็วจังวะ ปั่นเร็วเกินน้องๆ เห็นโทเทมไฟกูยังวะเนี่ย เอาฮิวอยู่ตรงนี้ นี่ไง โอ๊ย อือหือ พวกนี้รีบช่วยกันดีนะ เห็นโทเทมไฟกูเลยอย่างเงี้ย <laughs> หรือยังวะเนี่ย โอ้ยเสียงกูนี่แม่งเฮี้ยมากอะ ก็มาดิครับ ถึงผมจะเพิ่งตื่นแต่ผมก็ ก็ถือว่าเบอร์จัดอยู่ ไม่มีน่าจะเป็นเครื่องนู้น หรือไม่ก็มีคนรอช่วย มีไหม อันนะ อันนี้ เออปลายปลายโดนปลายอยู่ โอ๊ย โอเค ปล่อยไปก่อน โอ๊ยรีบยิงเกิน อ่ะดีๆละไม่เล่นละไม่เล่นละ ถ้าเล่นเดี๋ยวมันจะไม่ได้คิวไง <laughs> โอ้ยเพีย เออแล้วมันไปตุ้มอะไรตรงนั้นวะน่า นึกว่าจะตุ้มตรงนี้โถ ยังไม่เห็นโทเทมไฟอีกเหรอวะเนี่ยโอ้โหโทเทมไฟโคตรเด็ดเลย ฮิวกันอยู่หรือปั่นอ๋อปั่นปั่นเกง อือหือพับไม้ ไม่พับด้วยน่ารักว่ะ เอ้ย โอ๊ย เด็กเปรต อุตส่าห์แบบหลุดยากมาแล้วนะแต่ก็ยังแบบ หลุดง่ายอยู่ดี <laughs> เพราะคนเล่นมันโง่ไอ้เหี้ย โอ้โง่จัดเลย หน้าต่างเปิดไหมนะ เกือบไปละ โอ้ย ทำไมโง่จังซี่ล่ะน้องๆ อันนี้คืออยากโดนตีมากๆหรือยังไง เป็นตัวล่อนะแต่ล่อไปทางเพื่อนเหมือนกัน ใช่ปะนั่นไงจะเสร็จแล้วเครื่องนั้น อืมบล็อกให้เพื่อนก็ตีครับ ผมเอาคนนี้ก่อนแล้วกันคนนี้จะตายละ โอ้กระสุนมันดีเลยกว่าจะถึง สวย เจ็บเยอะๆ สวย อ้าวอ้าวเดินติด เดินติด อะไรครับเนี่ย เดินติดเหรอครับ เบาะยิง เออ เออ อะไร อะไรนะ อะไรใครอยากส่องไฟฉายมากๆนะคนนี้ ไหนมาดิ ให้เขามาดิ เสียง ยิงไม่ได้ครับตรงนี้ ต้องให้เขาเปไม้ อืม มันยิงไม่ได้มันสูง จะได้วะนึกว่ายิงไม่ได้ซะแล้ว มันมีคำว่า hitbox ซ่อนอยู่เข้าใจปะ <laughs> คำว่า hitbox อะ hitbox is real น้อง นี่ไงเฝ้าโทเทมแม่งเลย โอเค ไหนวะ อยู่ตรงไหนเอ่ย Where are you ไม่ใช่เครื่องนี้ เนี่ยโทเทมก็อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเอาปะล่ะ คนนี้ phase แรกนะครับ แต่ เห็นแล้วเจ้าเครื่องเจ้าเครื่องมากๆเจ้าเครื่องมากๆ นี่ไงมีคนเจ้าเครื่องมากๆอยู่ อะไร อะไร ผมไม่ได้เก็บ Save the Best นะครับคุณ ผมไม่ได้เก็บ Save the Best ผมไม่ได้เก็บ Save the Best เข้าใจเปล่า นั่นนะยิงสักทีดีไหม มีคนรอช่วยหรือยังเอ่ย เฟสสองนะบอกไว้ก่อน ไม่ช่วยอะ ไหนเอ่ย ซ้ายไอ้ขวา โอ้ยยิงยากสัตว์ แม่งมีแต่มุมยิงยากๆที่มันวิ่งเข้าไปอะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหซิกแซกเก่งแม่บอกให้ซิกแซกเก่ง โอ้อันนี้ไม่ได้ซิกแซกอันนี้โง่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  ซิกแซกเก่งแม่บอกให้ซิกแซกเก่ง มันเห็นโทเทมไฟน่าจะแจ้งเพื่อนนั่นไงถอนมันเป้า ถอนมันเป้าถอนมันเป้า เฮ้ยนึกว่าจะวิ่งเข้าไม้อืม ไอ้หนูนี่มันใช้ได้เออโลเลโลเล โลเลโลเลโลเลทำไมโลเลทำไม ถ้าเมื่อกี้วิ่งเข้าแมสเมื่อกี้ได้แล้วนะรอดแล้ว นะครับแต่โลเลไงคนเรามันสองจิตสองใจอะเนาะมันก็กลัวโดนยิงมันก็กลัวโดนยิงด้วยแหละ โอเคสวย เอ้ยไม่ถึงว่ะระยะมันสั้นไปโถย อย่างหำเลยอย่างหำเลย ไอ้นี่ วนเก่งแม่บอกให้น้องวนเก่ง เอ้าติดก็โดนดิครับติดก็โดนดิครับ ไม่โดนปะอย่างเศร้า นี่ไงเจอละ อยากส่องไฟฉายมากๆ มันเข้า safe zone แบบนี้ยิงยากเอาจริงๆ มันก็คงแบบมึงจะเอาใครกันแน่วะเนี่ยเจ้ากูหรือเจ้าคนนั้น อืมทำไมเมื่อกี้กูก็ไม่ตีวะงงเหมือนกัน งงใจตัวเองเหมือนกันเมื่อกี้ โอเคทางนี้ แทงหลังเหรอมีปะ บอกมีแล้วเด้อแทงหลัง โอเคมีลุกเองด้วยโอ้โหเฮียมึงมีทุกอย่างเลยหรือไงเปรต จบแล้วเศร้าเลยกู เออ อย่าเล่นกับพี่มากๆ เอาดิ เมื่อกี้ยิงอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้อือหือ อือหือ กูเดินช้าเฉยกูเดินช้าเฉยเมื่อกี้กูเดินช้าเฉย อืมสักทีโอป้าโอป้านาเล็บโอป้านาเล็บ อ่านว่าอะไรก็ช่างมันเถอะ โอเคตรง ตรงนี้แล้วกันฮะโลเลเหลือเกินเดี๋ยวมันก็หลุดพอดี อึอย่างที่เขาบอกจริงด้วยพวกแบบว่า ออร่าอย่างเงี้ยมันเห็นยากมันเห็นยากขึ้น มันเริ่มแบบ เป็นคนส่องผีอะ <laughs> ออร่าดูเฮี้ยขึ้นอะแต่ก็เดี๋ยวก็ชินละมั้ง ก็พอได้อยู่ อืมโอเค เล่นแบบนี้ก็ได้สองขีดเหรอขี้เฝ้าจัดเลยคนเนี้ยฆาตกรถ้าฆาตกรคนเนี้ยขี้เฝ้าจัดเลยอะ ยังได้สองขีดอะคิดดูดิ จี จี ครับ